สวัสดีครับเพื่อนๆครับ จากคลิปที่แล้วที่เราได้นำเสนอรถมอเตอร์ไซค์กระเทยกันไป ก็ได้มีเพื่อนๆหลายๆคนนะครับคอมเมนต์มาว่าอยากจะดูรถ มอเตอร์ไซค์สปอร์ตหรือรถชายในตำนานกันบ้าง วันนี้เราจึงได้นำข้อมูลและรูปของรถในตำนานเหล่านั้น มาให้รำลึกความหลังกันอีกครั้ง โดยขอยกมาเท่าที่จำได้แค่ 10 รุ่นนะครับ บางรุ่นอย่างเช่น GTO Concord RXZ เหล่านี้อาจจะเก่าเกินไปเกรงว่า น้องๆรุ่นหลังๆอาจจะเกิดไม่ทันกันนะครับ จึงขอนำรถมอเตอร์ไซค์ในตำนานยุค 90 มาให้รับชมกันนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ ลำดับที่ 1 เริ่มตัวแรกกับ Kawasaki AR80 Kawasaki AR Micro หรือ Kawasaki AR80 เป็น รถมอเตอร์ไซค์ 80 cc 6 เกียร์ และ AR Micro Magnum เครื่อง 80 cc 6 เกียร์ มีดิสหน้า มีล้อแม็ก และตัวสุดท้ายในตระกูลนี้ก็คือ Micro Magnum LC ซึ่งเริ่มเป็นตัวหม้อน้ำตัวแรก และหลังจากนั้น Kawasaki จึงได้ปล่อยตัว AR 125 cc ออกมาในภายหลัง ลำดับที่ 2 Yamaha Touch ประสิทธิภาพเต็มเปี่ยมของ Yamaha Touch Street Thunder เครื่องยนต์ 126 cc 2 จังหวะ 6 เกียร์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ รีดพลังแรงม้าได้ยอดเยี่ยม เปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวล คล่องตัวในยามขับขี่ full fairing สวยเฉียบ และเปลี่ยนแบบใหม่ในรูปแบบของ Yamaha Touch Plus ทั้งลายกราฟิกล่าสุดแบบ Sport Racing สีสันสะใจ เพิ่มความคมเข้มด้วยล้ออลูมิเนียมหล่อ สะใจนักแต่งรถอย่างคุณ เร้าใจทุกประสาทสัมผัสในการขับขี่ ลำดับที่ 3 Yamaha VR ในยุคปี 2529 มันคือสุดยอดรถชาย โดยมีคู่แข่งอย่างเช่น Honda Fighter 135 Kawasaki AR 125 และ Suzuki RGV เพราะในยุคนั้นมีรถหม้อน้ำแค่ 2 รุ่นเอง แต่ VR เครื่องใหญ่กว่า แรงกว่า แรงปลายได้ถึง 170 ทำให้ VR ขายดีมากๆ จนกระทั่งถูก NSR 150 ตาเดียวมาถล่มในปี 2531 และถูกซัดอีกรอบจาก KR 150 ในปี ในปี 2534 เลยต้องเข็น TZR 150 มาสู้ ราคาของเจ้า VR ในตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 48,500 บาท นิยมเอาท่อเดิมไปผ่า เวลาเสียงแวดแวด ผมว่าดังที่สุดในบรรดา2จังหวะในสมัยนั้นแล้ว ลำดับที่ 4 Yamaha TZR สปอร์ตตัวแรงดีไซน์โดนๆของ Yamaha เป็นอีกรุ่นที่คนเรียกติดปากว่ารถมดแดง เพราะมันมีไฟหน้ากลมคู่ การออกแบบที่ดูเท่แปลกตา ด้วยเครื่องยนต์ 150 CC 6 เกียร์ เทคโนโลยีสนามแข่ง และระบบ YPVS ให้ประสิทธิภาพพลังแรงสุดๆ ภายใต้แฟริง มาตรแอโรไดนามิกแท้แบบ full fairing ช่วยลดแรงเสียดทาน ส่งผลให้พริ้วลู่ลมขณะขับเคลื่อน ต่อมาทาง Yamaha ก็ได้ปล่อย Yamaha TZM ออกมาเป็นรุ่นที่วางตลาดต่อจาก TZR มอเตอร์ไซค์สปอร์ตเต็มรูปแบบ Yamaha TZM ยังคงใช้ระบบ YPVS แต่วาล์วมีจังหวะเปิดเพิ่มขึ้นเป็น 3 ระดับ มีความแตกต่างจาก TZR อย่างสิ้นเชิง เพื่อให้ได้ความเป็นบิ๊กไบค์สปอร์ต มีการใช้โครงสร้างแบบ Delta Box ที่แข็งแรงมากล้อหน้าและล้อหลังเป็นล้อแม็ก และดิสเบรกทั้งสองล้อ แต่หลายๆคนตั้งชื่อให้มันใหม่ว่า รุ่นใหญ่แซงใครไม่เป็นซะงั้น เมื่อเทียบกับ 150 CC ของค่ายอื่นที่ออกมาในปีเดียวกันแล้ว ความเร็วอาจจะตกเป็นรอง แต่ถ้าผ่านการปรับแต่งแล้วเชื่อว่าเอาชนะคันนี้ได้ยากเช่นเดียวกันครับ ลำดับที่ 5 Suzuki Flash สปอร์ต 110 cc ที่ถือว่าเป็นอีกตำนานของ Suzuki เลยนะครับ ด้วยรูปโฉมที่ดูล้ำสมัยในยุคนั้น แต่ความคลาสสิกของมันอยู่ที่ไฟหน้าดวงกลม ซึ่งแหวกแนวออกจากรถในยุคนั้นอย่างมาก Suzuki Flash เกิดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ของสปอร์ตสบายๆ ไม่มีพิธีรีตรองอะไร เข้าทำนองเสื้อยืดกางเกงยีน เครื่องยนต์สูบเอียงปูพื้นฐานมาก่อนจากรถครอบครัว Suzuki Flash Classic สปอร์ตจาก Suzuki ที่ผสานความสวยเท่เข้ากับความคล่องตัวอย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยสิ่งเหล่านี้เช่น twin disc เฟรมเหลี่ยม GP เครื่องยนต์เจ็ตคูลเป็นต้น ลำดับที่ 6 Suzuki RGV Suzuki RGV เป็นรถสปอร์ต 150 cc รุ่นแรกๆที่มีความจุ 150 cc ของ Suzuki นะครับ และไฟหน้าฮาโลเจน จุดเด่นคือรูปทรงสปอร์ตที่เพรียวบาง ลวดลายที่ดูสปอร์ต ถ้าเทียบสมัยนั้นถือว่าเป็นรถที่เร็วแรงที่สุดในช่วงนั้น แรงไม่แรงก็ได้ฉายาอีกชื่อว่า เป็นรถที่คนยุคนั้นจำได้ไม่ลืม จรวดทางเรียบ ส่วน RG Gamma นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ตเต็มรูปแบบของ Suzuki มีรูปทรงที่ถอดแบบมาจาก RG 500 ที่พี่หลิวเต๋อหัวใช้ในภาคแรกของภาพยนตร์เรื่องผู้หญิงฆ่าใครอย่าแตะนั่นเอง มีแฟริงที่ใหญ่และล้อแม็ก ให้อารมณ์บิ๊กไบค์และโครงสร้างที่แข็งแรงกว่ารุ่นก่อนๆอย่าง RGV หรือ Flash RG Gamma ถือเป็นรุ่นท้ายๆที่ Suzuki พัฒนามอเตอร์ไซค์ 2 จังหวะในประเทศไทยนะครับ ลำดับที่ 7 Honda Beat Honda Beat R 110 cc ทางเลือกใหม่ของคนวัยมัน เร้าใจทุกอารมณ์ กล่าวเพียงสั้นๆแค่นี้ก็คงจะเพียงพอสำหรับเจ้ารถสปอร์ตพันเล็กสุดยอดเทคโนโลยีของ Honda ที่ก้าวไกลนำหน้าคู่แข่งอย่างเหนือชั้น ด้วยเครื่องยนต์ขนาด 106 cc ที่แฝงไปด้วยความแรง และกระชากใจวัยรุ่น เครื่องยนต์ 2 จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำ 5 เกียร์
Honda Beat R จังหวะลึกของอารมณ์
ลำดับที่ 8 Kawasaki Victor Kawasaki ได้ออกรถที่มีรูปทรงของรถแบบ naked ที่พกพาพละกำลังถึง 150 cc ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งโมเดลที่มีรูปทรงอันโฉบเฉี่ยว ปราดเปรียวโดนใจวัยรุ่นในยุคนั้นมากๆ นั่นก็คือรถ Kawasaki Victor 150 cc ที่โดดเด่นด้วยไฟหน้าทรงกลมแบบดั้งเดิม ให้อารมณ์แห่งความคลาสสิก Kawasaki ส่ง Victor ออกมาในช่วงประมาณปีพ.ศ. 2536 ราคาค่าตัวในสมัยนั้นก็อยู่ราวๆ 48,000 บาท และยังมี Victor S และ Victor M ออกมาในปีถัดไป ลำดับที่ 9 Kawasaki KR Kawasaki KR 150 รถสปอร์ตอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรถสปอร์ตที่เหนือกว่าซุปเปอร์สปอร์ตทั่วไป ซึ่งทาง Kawasaki ได้เรียกรถรุ่นนี้ว่าเป็นรถอัลตราสปอร์ต ซึ่งจากความนิยมในรถรุ่นนี้ทำให้ Kawasaki ได้ออกรถรุ่นย่อยๆออกมาเยอะแยะมากมาย ที่จะพอหาข้อมูลได้ก็มีดังนี้นะครับ KR 150R รุ่นแรก ปี 89 KR 150 SP Turbo Max ปี 91 KR 150 SP หินแตก ปี 1992 KR 150 SE รุ่นพิเศษ ปี 92 KR 150 SSE ปี 94 และก็ KRR 150 ตูดเป็ด ตัวแรกนะครับ ปี 96 KRR 150 SE ปี 97 KRR 150 SE ปี 98 KRR 150 SSR ปี 98 KRR 150 SSR ปี 2001 KRR 150 SSR ปี 2003 และสุดท้าย KRR 150 SSR ตัวสุดท้ายปี 2004
Kawasaki ยอด 150 ซีซี
ลำดับที่ 10 Honda NSR 150 Honda NSR 150 มาในพิกัด 150 CC 2 จังหวะ ที่ได้รับการการันตีจากแว้นสมัยก่อนว่าแรงและเร็วจริงๆ สนนราคาตอนเปิดตัวมาในสมัยก่อนนั้นก็อยู่ราวๆ 85,000 บาท ซึ่งถือว่าแพงมากๆในสมัยนั้น สีที่โดดเด่นที่สุดของมันก็หนีไม่พ้นลายเรปโซลสีเขียวส้มนั่นเอง โดยเอกลักษณ์ของมันก็คือเรื่องของเสียงที่จะกังวานแสบแก้วหูมากกว่ารถ4จังหวะในปัจจุบัน ต่อมาก็มีการพัฒนาเป็น NSR 150RR สปอร์ตสุดเท่ของ Honda ที่พัฒนามาจาก NSR รุ่นเดิมก่อนหน้านี้ จุดเด่นที่ดีไซน์ไฟหน้ากลมคู่ให้อารมณ์ของหนังไอ้มดแดงยุค 90 ในยุคนั้นมีอีกรุ่นที่เป็นไฟคู่เหมือนกันก็อย่างเช่น Yamaha TZR มีการปรับปรุงความแข็งแรงของตัวรถและแฟริงที่ครอบตั้งแต่หน้าถึงท้ายรถ ที่ดูทรงพลังและทันสมัย ความใหญ่และแน่นหนา ล้อแม็ก 6 ก้าน ขอบ 18 นิ้ว ให้อารมณ์บิ๊กไบค์เป็นรุ่นที่นิยมมาก และปัจจุบันก็ยังมีให้เห็นกันอยู่ ว่ากันว่าบิดได้ใกล้ๆ 200 กันเลยทีเดียวสำหรับรุ่นนี้